ีพวกก่อช่องโคบโลเกตี้นะครับอุ้ยตกลมเอีไรเนี่ยวันนี้พวกเราจะมาเตะบอลเข้าประตูโกนหนูนะเดี๋ยวการสอบรอบจากขคู่หนามครับใครยิงไม่เข้าโดนบอลเตะอัดเพื่อนมาอีกคนนึงครับเดี๋ยวผมจะเสกบอลพร้อมพร้อมกับเพื่อนเพื่อนมาเลยครับไปจับทุกคนเลยครับอมาพร้อมหมดเลยเดีย หยุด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 โอเคโอเควันนี้พวกเราจะมานั่งออกกันนะครับใครจะเล่นคนแรกครับรอชมเลยครับมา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 ไปเอาเก่งมาๆลยนอหน่อยอ๊บขอโทษลืมหน่อยอ๊บเนี่เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันก็สามสามไม่เอหน่อยอ๊บหน่อยอ๊บมาเล่นหน่อยอ๊บเดี๋ยวสองเอ้ยมันเหมือนกัน

มอนครับพร้อมยังครับพร้อมแล้วอ่ะมอนพร้อมแล้วครับทุกคนไปเริ่มไป g o ล l แม่กั๊กแหละเหมือนลอยเขเลยครับแต่แบบลูกสองมันจะมันชงมันมว่าจะเข้าหรือไม่เข้าครับไปไปยังพร้อมแล้วไปยิงไม่เข้าไป ไม่เข้าไม่เข้าครับโดนหนึ่งทีครับยิงไม่เข้าตอนนี้ให้โอกาสครั้งสุดท้ายนะครับุนรอาไปสามถ้ายิงไม่เข้าก็เรียบร้อยตามสภาพเรียบร้อยอ่ะไปยิงโดนไม่เก็บบอลนะเฮียแต่เวลาคุนคนต่อไปนะครับไม่ใช่กูครับคนต่อไปใครครับ นี่ครับเบียร์ลอเดเบียร์ช่วยหน่อยต่อไปเบียร <c oughs> ์คนที่สองครับไปดูอะไรครับว่าเบียร์ยิงเข้าไม่เข้าลูกแรกนะครับพ <c oughs> ร,ร้อมยังมั้ยพร้อมต่อไปลูกที่สองครับลูกแรกเบียร์ยิงเข้านะครับรอชมลูกสองแลยนะครับ ้าชมลูกที่สามนะครับลูกที่สเบียร์ยิงไม่เข้าเราชมลูกที่สนะครับเฮ้ยไอ้เดียวนี่ครับผมคนที่สามครับจะเตะข้าวไม่ข้าไปโดยครับตาชมเลยครับเฮ้ยเดียเฮ้ย เฮ้ยยิงเข้าไม่เข้าลูกนี้ไ uh ม่เอาจริงครับเราชมลูกที่สองกันครับลูกแรกก้ายิงไม่เข้าเราชมลูกสองนะครับยิงเข้าไม่เข้าไปดูว่าครับเฮ้ยไอ้เล้าเลยเหรอไปดูชมลูกที่สามเลยครับลูกที่สองก้ายิงเข้าลูกนี้ก้ายิงเข้าหรือไม่เข้าไปดูครับไม่เข้าสัตว์ลูกเพี้ยงคู่ โอ้ยวัดต่อไปคนที่สี่แอฟเพื่อนผมมาใหม่อ่ะแอฟใช่ไหครับชิแฟมครับรอชมนะครับแฟมไจะเตะเข้าไม่เข้านะครับลูกแรกนะครับเฮ้ยอ้ยังยังข้องไงวะลูกที่สองครับลูกแรกแฟมยิงเข้าครับลูกที่สองแฟมยิงไม่เข้ารอชมครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แยบขนเสาตชมลูกที่สามครับลูกที่สองแฟ้มยิงไม่เข้าลูกที่สามแฟ้มยิงเข้าไม่เข้าไปดูครับไม่เข้าคชมคนที่คนต่อไปนะครับคือยูครับคนที่ห้านะครับรอชมยูครับลูกแรกเข้าไม่เข้าพร้อมไหมพร้อมครับไปดิเฮ้ยหลอกหลอกหลอกนะ บักต่อต้องเลี้ยงนอนมาไม่เหย้ยเข้าเหรไอ้ตัดไม่ได้ เขวว้าเยอะยี่สิบหลายเล <c oughs> ยครับ <c oughs> ลูกที่สองครับลูกแรกยูยิงไม่เข้าลูกที่สองยูยิงเข้าไม่เข้าไปรอชมครับไม่มีลีลาเยอะนะครับอือโอ้โหเอ๊ะไม่เข้าว่ะลูกท้ายน่ะบอกว่าใส่ตรงตรงฝั่งยูนะครับยูยิงไม่เข้าสักลูกครับรอชมลูกสุดท้ายครับปเข้าไม่เข้า มาจดจบของตัครับยิงไม่เข้าสามครับโดนเต็มเต็มสมลูกเลยครับโอ้ยบาปแน่คนนี้คนสุดท้ายนะครับคืออารนะครับไปดูลูกแรกครับว่าอารยิงเข้าไหมครับไอลิงกังยิงเข้าไหมเข้านะครับมาชมเลยอ้ยว้าาาาา้าา เข้าหรือไม่เข้าเวลาชมครับใช้ยาลิงกังนะครับผมไม่ตัดโอ้ไเลยใช้ไม่ได้ใชาา้ไม่ได้ฉายานี้ไม่น่าได้เลยมาเลย <c oughs> มาชมลูกต่อไปครับลูกเมื่อกี้อาร์มยิงไม่เข้ามารอดูลูกสุดท้ายครับว่าอาร์มยิงเข้าไม่เข้าไปไปชมเลยครับเ <c oughs> มึงเย็นานะที่ปล่อยสัดว์ตรงต้องอ่ะ <c oughs>

ไปรอชมกันเลยครับคนแรกนะครับโดนทีนึงนะครับไปโดนดนูอะไรครับตรงตรูดดิน้องเตมผมไม่โดนครับผมจะมาลงโทษน้องกันนะครับไปรอชมกันเลยครับรู้ไหมครูต้องไม่เขียนะ <c oughs> เหมือนกันตั้งมันไม่มติดไม่ได้หรอวะฮะวางมันแล้วเติเติดไม่โดนครับเมื่อกี้ผมน้องผมเตะไม่โดนนี่เพื่อนผมเตะเองแข็งแงแขางแรงไป ลอบใครกูเอามาไงเนฮ้ยไม่เปียตกีที้นี่ยอีผมคนที่สองครับผมโดนทีเดียวครับไปไปไปได้ไดได้ใครใครใครตอบเนี่ยผมคนที่สาครับผมดูสองทีดูมันเจอผมแนัอ้าอ้าาทำใจไม่ใช่อันนี้มันโดนอันโดแทนนะ อ้ามตั้งนี่อ่ะตั้งนี่อะไรเอ้าอย่าหันไม่เอาไม่หันไม่หันไม่กลาหัวไปอ่ะโอ้ยเฮียตัวเล็กจ็ยิงโดนไปนะเอายิงไม่ได้จริงไงไอ้มจะกรเลยครับทำทีกับกีบีอะไรไหมใครไอ้กูเูที่สี่ครับน้นสองที ผมสังหารเองครับหันหลังไปเนไม่หันแล้วมั้งชัวร์แล้วเนี่ยไอเกมปะอะไรเนี่ยไาดูรอคกูแล้วสุดท้ายผมจะกัดยังครับโอ้โหเคลียหลังกูจัดก้าวเลยเนาะเจ็บไครใครเจ็บจริงครับโยโย่ไดันผมโดดสองทีครับนี่เบียหันหลังดิเพื่อน โอเคโอเคมาใช่ไหมผมจะการเข้ผมเองครับรักไหมมันรักปะนี้อม่าโดนหัวใจเล้วมยหดวใจไม่ใหญ่วบานี้ไม่ได้เพื่อนเดียอะไรนะห่งองโอ้ยโดนอะไรอยโดน ไเดมเดีไนงยิง่าเข้าม่เบลเต้มึงกบเบาเมื่อกี้เนี่ยเบื้อไม่เบาไเบาเบียไม่เบาัูกรเตะผมก็ไม่โดนนะครับผมมือสังหารเหมือนเองเบียเบียจะเตะเลยเออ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 กลัวมืดว่ะเบียเบียยืนเบียยืนเบียยิงผมไม่โดนครับแต่ผมรอบเนี้ยยิงโดนแน่รัองไ หนึ่งสองตั้งไอ้ต่อไอ้ยไอ้เด็กไอ้ต่อไอ้ต่อไอ้เวยงแตกอยู่รอเขาบอกว่าแค่กูอ่ไอ้ไ้ต่ออย่อย่อยู่้เดเดเเพี่เ่ออ้กมาเดกมาเตเตเอาใจเเลยายผมจะสั่งหาเครับเบียเก็บคล้องเขาให้ดีนะเพื่อนโดนตบไ่่อยู่ ไปเอไอยูย่กููกูคนเองไเอาไปเอาเดี๋ยต่อเทุ่มกูนงไอกูต่อไปเอาไปเเื่อตะแต่เลยคนเดียวครับแจ็คก็แตก6คนใช่มไม่ไม่เอาหคนก็คนเดียวก็หกคนเลยกี่มองนะมาครับวันนี้ผมเป็นมือทหารคนแรกเองครับไปรอชมเลยยี่ห้อโดนเลยมี่เบอสไอ้เ้ยอเพื่อนอนไ โดนไม่โดนครับไม่โดนไอ้มอสจะโดนไอ้บอลโดนผมแน่ไอ้บอลโดนผมแน่มาแล้วเนี่ยมันเตะผมมาโดนผมจะกล้ามเองโอ้หไอ้เตะไม่ได้เตะไม่ได้เาวไอ้เหี้ยคนสามไปเลยคนสามใหญยใหญ่เตะเตะบ้างอ่ะเตะเตะเตะคนที่สองครับผมสังห่างดูเอง ตั้งเลยตั้งเลยผู้จ่าแมวผาเก็บเงินเฮ้ยไม่เล่าผู้มึงเจ็บแล้ววินไม่เต็บเจ็บจริงครับตอนนี้เจ็บจริงอ้าวผู้โอ้ยเนี่ยรู้เรื่องอ่ะถอนได้ดูตะเก็บมันแบบเออไปตรงไหนอ่ะผมก็สุดท้ายผมจะตั้งหานมันเนี่ยครับ โอเคปังอเดียดีเลยโดนยันดาโอ้ยเดี๋ยวไปยิงมันเลยตอนละคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับใครชอบอยู่เลื่อกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับคนที่ขออมาเตะบอลอ่ะผมเตะแล้วนะครับปุ๊บจุ๊บใครอยากให้ทำอะไรเม้นมาได้นะครับจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวเราทำให้เลยจุ๊บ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  เอาเพียงน้องไอ้เียวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับวันนี้อที่ขอบค์ต่างรนะครับลืมกดไลค์กดแชร์สัตว์ใด้วยนะครับดีนีคุณลงรถกันเมื่อกี้นุณลงกัหรอเ่าา